บ่าหลู่โข่ครับ ไปไปที่เดียวกันปะ อ๋อนำนำเลยครับผมขับช้า ตอนนี้ครับสี่โมงครึ่งครับเหลืออีก เจ็ดจุดเจ็ด กิโลเมตรครับเราก็จะถึงอย่างจุดกางเต็นท์กันนะครับ ไปกางเต็นท์บ่าหลู่โข่ตรงไหนครับ
ไปเลยครับผม
ตรงขึ้นนี่ไม่ใช่ทางนี้ใช่ไหมอ๋อไปทางนี้นะ ตอนนี้ครับบ่ายสองโมงนะครับผมก็กลับมายังจุดกางเต็นท์นะครับแล้วเดี๋ยวเราก็จะเก็บเต็นท์กัน เก็บเต็นท์เสร็จแล้วเราก็จะมุ่งหน้าไปยังบ่าหลู่โข่นะครับ เดี๋ยวเราจะไปถึงบ่าหลู่โข่กันกี่โมงฝากทุกคนรับชมและติดตามกันด้วยนะครับ ไปลุยกันยังบ่าหลู่โข่นะครับ เดี๋ยวก่อนที่เราจะขึ้นบ้านลูโคกันนะครับเราก็จะแวะเติมน้ำมันตรงจุด ขายของกันก่อนนะครับ ตรงนี้นะ น้ำมันลิตรละ สี่สิบแปดจุดห้าศูนย์ บาทเลยนะครับเนี่ยวันนี้ ด่านตรวจจุดที่สองเนี่ยครับเดี๋ยวเราจะเลี้ยวซ้ายไปยังอำเภอแม่แจ่มกันนะครับ ไปแม่แจ่มครับ ครับแต่ก่อนไปแม่แจ่มนะครับเดี๋ยวเรา แวะประทับตาสัญลักษณ์ของอุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์ก่อนนะครับ ไปประทับตากันนะครับไปประทับตากันนะครับ จากดอยอินทนนท์ครับไปยังอำเภอแม่แจ่มนะครับจะมีระยะทาง ยี่สิบเอ็ด กิโล เราก็จะใช้เส้นทาง หนึ่งหนึ่งเก้าสองเนี่ยครับวิ่งไปนะครับ เส้นทาง หนึ่งหนึ่งเก้าสอง ครับในช่วงขาลงจากดอยอินทนนท์ไปยังอำเภอแม่แจ่มครับเราจะขับรถกันประมาณ ยี่สิบ กิโลเมตรนะครับซึ่ง ยี่สิบ กิโลเมตรเนี่ยเราก็จะขับลงเขากันสักประมาณ สิบถึงสิบห้า กิโลเลยนะซึ่งในช่วงขาลง สิบ กิโลเมตรเนี่ยจะเป็นสองเลนนะครับซึ่งสองเลนเนี่ยครับเป็นสองเลนที่แคบแล้วก็มีรถส่วนขึ้นส่วนลงค่อนข้างเยอะนะครับเราก็ใช้ความเร็วด้วยความระมัดระวังนะครับจังหวะไหนเราแซงได้หรือว่าเราตามเขาได้เราก็ค่อยๆไปนะครับ เห็นหมอกสูงๆนั่นไหมครับทุกคนนั่นคือยอดดอยอินทนนท์นะเราเห็นเจดีย์ องค์พระธาตุอยู่ไกลๆด้วยนะ หลังจากที่เราลงมาจากดอยอินทนนท์นะครับ ที่เราขับอยู่บนถนนหมายเลขหนึ่งหนึ่งเก้าสองนะครับ มุ่งหน้าไปยังอำเภอแม่แจ่มนะครับ แล้วเราก็เลี้ยวตัดมายังถนนหมายเลขหนึ่งศูนย์แปดแปดนะครับ ตรงนี้เราก็จะเลี้ยวเข้าไปตรงนี้ต่อนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าบ้านอะไรนะ อ๋อ นี่ไง เทศบาลตำบลบ้านท่าผานะครับ เลี้ยวเข้าไปยังตำบลท่าผาครับ จากตำบลท่าผานะครับ ไปยังจุดกางเต็นท์นะครับ บ่าหลู่โข่นะ จาก Google Map มันบอกว่าอีก ยี่สิบห้า กิโลเมตรครับ ใช้เวลาอีก หนึ่งชั่วโมง ห้า นาทีนะครับ เทศบาลตำบลท่าผาครับ ตำบลท่าผานี่เป็นตำบลที่ใหญ่เหมือนกันนะ ผมขับเข้ามานี่หมู่บ้านค่อนข้างเยอะเลยอะ พอขับมาเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเลี้ยวขวานะครับ ไปยังอบต.บ้านทับครับ อะไรอะมีจุดชมวิวดอยหมื่นหมากด้วยนะครับ ตรงเนี้ย ก็เจอตรงนี้ก็เลี้ยวไปตามนี้แหละครับ พอเลี้ยวเข้ามายังปากทางเข้าเมื่อกี้นะครับ เราก็จะเจอกับทางที่เริ่มจะเสียหายแล้วนะครับ จากนี้ไปก็เหลืออีก ยี่สิบสาม กิโลเมตรนะครับ ถึงจุดกางเต็นท์บ่าหลู่โข่นะครับ ทางก็เริ่มมีพังเยอะขึ้นเยอะขึ้นเรื่อยๆเลยนะครับ ผมคิดว่าถ้าผมเจอร้านค้าหรือชาวบ้านข้างทางนะครับ ผมจะจอดแวะถามเขาซะหน่อยนะครับ ว่าบ่าหลู่โข่ไปทางไหนนะครับ พี่ครับไอ้บ่าหลู่โข่มันไปทางนี้ป่ะครับ
อันนั้นครับ
ไอ้จุดกางเต็นท์บ่าหลู่โข่อะ
ใช่ไหมครับไปถึงแล้วศาลาเลี้ยวซ้ายเนอะถึงศาลาเลี้ยวซ้าย
ตรงไปเรื่อยๆนะครับ ถึงศาลาแล้วเลี้ยวซ้ายขอบคุณครับพี่
โอเค
พี่เขาว่าถึงศาลาแล้วเลี้ยวซ้ายนะครับ ตอนนี้ทางก็ พังค่อนข้างเยอะแล้ว ที่จริงอ่ะมันเป็นทางคอนกรีตนะ แต่มันพัง ตรงนี้น่าจะเป็นคอนกรีตเทใหม่นะครับ เนี่ยอย่างเรียบเลยครับ ระหว่างทางขึ้นไปยังจุดกางเต็นท์นะครับ เราก็จะเห็นกับแนวเทือกเขาสันเขาของ อุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์นะครับ ไกลๆเลยนะครับ ค่อนข้างสวยเหมือนกันนะครับ แล้วข้างล่างก็เป็นแอ่งกระทะ ก็จะมีหมู่บ้าน เป็นจุดๆไปนะครับ พอเลยทางคอนกรีตลาดใหม่เมื่อกี้ไปหน่อยเดียวครับ เราก็จะเจอกับทางปูนที่เทไว้แค่พอรอรถวิ่งนะครับ พอพ้นมาหน่อยนึงครับ ก็เจอทางปูนอีกแล้วนะครับ ระหว่างที่ผมขับขึ้นมานะ เห็น มีรถกับคนกางเต็นท์อยู่ไกลๆอยู่ข้างหน้าครับ เอ้ยทำไมมันมันแค่นี้เองเหรอ มันจะถึงแล้วเหรอ มันใช่เหรอ เนิน เมื่อกี้นะครับที่ถามพี่เขาว่าถ้าขับมาเรื่อยๆอ่ะ พี่เขาบอกว่า จะเจอกับศาลาครับศาลาแล้วก็เลี้ยวซ้ายครับ เลี้ยวซ้ายนะครับ นั่นก็คือดอยม่อนหมื่นหมาก แล้วก็ยินดีต้อนรับม่อนหมื่นจอก ก็จะมีป้ายประมาณนี้ครับ ชาโลแคมปิ้ง แม่ย่าแคมปิ้ง แล้วบ่าหลู่โข่คืออะไรครับ ทำไม ไม่เห็นมีแจ้งบอกเลยว่า ตรงไหนคือบ่าหลู่โข่ครับ ผมจะไปถูกจุดไหมอะครับ เท่าที่ผมเช็คใน Google Map ดูนะครับ ตรงเนี้ยมันก็บอกว่าม่อนหมื่นหมากแคมปิ้งนะ ผมคิดว่ามันไม่ใช่บ่าหลู่โข่นะ เราน่าจะต้องไปตาม จี พี เอส กันก่อนนะครับ อีก ยี่สิบ กิโลนะครับ ก็เดี๋ยวลองลุยไปตาม จี พี เอส ก่อนครับ ยี่สิบ กิโลเมตร น่าจะเอาเรื่องเลยนะ พอดูจาก เนี่ยใน Google Map อะ มันเป็นทางคดเคี้ยวไปเคี้ยวเลี้ยวไปเลี้ยวมานะ ไปก็เดี๋ยวลอง ลุยดูกันครับ ตาม Google Map เนี่ยแหละ ส่วนตรงนี้นะครับคือม่อนหมื่นหมาก เราพาขึ้นมาดูวิวกัน บริเวณม่อนหมื่นหมากไปก่อนแล้วกันนะครับ ตอนนี้ก็เป็นช่วงสี่โมงครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับดอยม่อนหมื่นหมากครับ ทางไปบ่าหลู่โข่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ทางคอนกรีตลาดไว้ให้เราวิ่งนะครับ ก็จะมีแค่พอล้อรถวิ่งได้ครับ และตอนนี้เราก็ลัดเลาะอยู่บนดอยครับ ตามแนวสันเขานะครับ วิวสองข้างทางก็ใช้ได้อยู่นะ สวยอยู่สวยอยู่ ทางค่อนข้างลื่นเลยนะครับ มันเป็นหินฝุ่นอะ โคตรลื่นอะ
ไปไหนอ่ะ
บ่าหลู่โข่ครับ ไปไปที่เดียวกันปะ อ๋อนำนำเลยครับ ผมขับช้า คือผมเป็นคนขับรถ ถ้าเจอทางพวกนี้ผมค่อนข้างที่จะ save ตัวเองเยอะครับ ผมไม่ชอบขับไวนะ ก็เลยให้พี่เขานำไปก่อนดีกว่าครับ พอมีคนตามหลังแล้วมันก็กดดันด้วยนะ ยินดีต้อนรับสู่ตำบลบ้านทับนะครับ โอ้โห เข้ามาลึกมากครับ อบต.ตำบลบ้านทับนะครับ ตรงนี้ คิดสภาพดิครับ ถ้ามา หน้าฝนนะฮะ ไม่รอดหรอกครับเนี่ย ผมว่ากิ้งอ่ะ ขนาดหน้าหนาวอ่ะ ดินอ่ะ มันยังเป็นฝุ่นเยอะขนาดเนี้ย แล้วถ้าเป็นหน้าฝนนะครับ มันจะลื่นขนาดไหนอ่ะ ซ้ายมือเรานะครับ ก็จะเป็นโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านสองทานครับ เอ้า เมื่อกี้ยังบ้านท่าอะไรอยู่เลย อันนี้เป็นบ้านสองทานแล้ว โอ้โห ทาง เลาะข้างเหวแบบโคตรชิดอะ แล้วทางมีแต่ฝุ่นอะ อย่างลื่นนะครับ บอกไว้เลย ไอช่วงทางลงคอนกรีตยาวๆเมื่อกี้เนี่ยนะครับ คือแบบมันมี พวกเศษหินเศษดินอะอยู่บนถนนคอนกรีตอะ แล้วมันลงชันด้วยนะ ถ้าเรากดเบรกไม่ดีอะพลาดมาล้มเอาง่ายๆเลยนะครับเนี่ย ดูดิ โอ้โห ถ้าแบบเผลอแบบเวอร์ๆกดเบรกลึกๆนี่ ไม่รอดครับ เนี่ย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 อย่างลื่นนะครับ อือหือ ดูดิ ลงแม่งโคตรชันน่ะ แล้วทางแม่งก็ลื่นเหี้ยๆ โอ้โห ตายเหอะ ที่เราขับกันเข้ามานะครับ ตอนนี้ก็เหลืออีก สิบสาม กิโลเมตรครับ Google Map มันบอกว่าจะใช้เวลาอีก สามสิบเก้า นาทีนะครับ พอขับเข้ามานะครับ ข้างในเนี้ย มีบ้านติดติดกันค่อนข้างเยอะเลยนะครับ นี่ แล้วเราจะต้องเลี้ยวไปทางไหนอะครับเนี่ย เอา ทำไมบอกว่าหยุดตรวจล่ะครับเนี่ย Google Map บอกว่าตรงไปครับ แต่ทางปิดนะ เราก็ขับไปก่อนแล้วกันนะ บ่าหลู่โข่ เฮ้ย ขับไปไม่ได้ดิ รอบที่แล้วเราก็ผิดดิ ถามชาวบ้านก่อนดีกว่า ผมจะไปกางเต็นท์บ่าหลู่โข่ครับ
ขึ้นไปได้เลย
ตรงไปยาวๆเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะตรงขึ้นไปเลย
ไม่มีเลี้ยวไม่มีอะไรแล้วเนาะ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
แต่มี จี พี เอส อยู่ใช่ไหม
มีมีอยู่เปิดไว้อยู่แต่มันทางมันปิดไงผมก็เลยไม่กล้า
อ๋อเพราะเขาไม่ให้รถเข้ามาตรงนี้เขามีงานศพ
อ๋อ โอเคครับ
แต่เข้าไปตรงรูนั่นได้อยู่
ครับ โหแล้วปิดทางซะ เออ แต่เข้ามาในป่าลึกขนาดเนี้ยครับ มีหมู่บ้านอยู่กลางป่าครับ แล้วเป็นหมู่บ้านใหญ่ด้วยนะ พอผ่านหมู่บ้านเมื่อกี้นี้มานะครับ ทางก็ยังโอเคอยู่นะครับ เหลืออีกสิบกิโลนะครับ ปกติแล้วผมเป็นคนไม่ค่อยชอบถามทางคนอื่นสักเท่าไหร่นะครับ ก็จะปักหมุดแล้วก็มุ่งหน้าไปยังสถานที่นั้นๆเลยครับ แต่จากที่เที่ยวมาหลายๆครั้งครับ ไอสิ่งที่เราปักหมุดไปอะบางที Google Map นะ มันก็จะพาไปยังเส้นทางที่คนเขาไม่ค่อยวิ่งกันสักเท่าไหร่นะครับ กับปักไปแล้วครับ เฮ้ยทำไมมันไม่ถึงสักทีหรือว่าอะไรเงี้ยครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็เลยจะพยายามครับถามทางชาวบ้านหรือว่าคนในละแวกนั้นครับ เรื่อยๆ เพื่อเป็นการรีเช็คตัวเองนะครับ ว่าเรายังอยู่ในเส้นทางที่ถูกต้องอยู่นะครับ พอขับมาเรื่อยๆนะครับ เราก็จะมาเจอกับ แยกนะครับ เขียนว่าเลี้ยวขวานะครับ ไปบ้านกองกายครับ เลี้ยวซ้ายไปโรงเรียนบ้านสองทานนะครับ แล้วก็เพิ่งมีป้ายเล็กๆเนี่ยครับ สีแดงๆนะ <laughs> ปริ้นมาติดนะครับ ทางไปดอยบ่าหลู่โข่นะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็จะเลี้ยวซ้ายไปนะครับ พอผ่านแยกเมื่อกี้มานะครับ เราก็จะเจอกับทางที่มันพังหมดแล้วครับ ก็พอวิ่งได้นะ วิ่งได้ในช่วงหน้าหนาวนะครับ ขับเข้ามาเราก็เจอกับหมู่บ้าน แล้วก็มีบ้านค่อนข้างหนาแน่นเหมือนกันนะครับเนี่ย เรามาวิ่งแค่ช่วงฤดูท่องเที่ยวอย่างเงี้ย แล้วเป็นฤดูหนาวด้วยนะ ทางมันไม่ได้เละอะ ก็คิดว่ามันมันยากแล้วอะ แล้วชาวบ้านเขาวิ่งกันทุกวันนะครับ คิดสภาพดูดิครับ ถ้าเป็นในช่วงของหน้าหน้าฝนน่ะ เขาจะใช้ชีวิตกันลำบากขนาดไหนอะ ไปกางเต็นท์บ่าหลู่โข่ตรงไหนครับ
ไปเลยครับผม
ตรงขึ้นนี่ไม่ใช่ทางนี้ใช่ไหม อ๋อไปทางนี้นะ ครับ เดี๋ยวซ้ายไปนะครับ ตอนนี้ครับ สี่โมงครึ่งครับ เหลืออีก เจ็ดจุดเจ็ด กิโลเมตรครับ เราก็จะถึงอย่างจุดกางเต็นท์กันนะครับ เอาไปไหนมาพี่
ลงขึ้นไปข้างบน
ลงไปข้างบน
ไม่มีป้ายเลยเนาะ
<laughs> ผมก็ถามเขามาเรื่อยๆเนี่ยแหละครับ
โอ้ยเป็นประโยชน์
แต่ Google Map มันตรงอยู่นะ
มันตรงแต่ไม่ได้เปิด
อ๋อ
ไม่มัน
ครับ ตอนแรกครับที่เราขับมานะเราจะเจอกับพี่ที่ขับอ่า ซี บี ห้าร้อยครับ ผมก็เลยให้เขานำไปนะครับพอพี่เขานำไปเสร็จปุ๊บเอ้ามาเจอพี่เขาอีกที ตามหลังมา ทำไม ตามหลังมาเนาะคิดในใจตอนแรกพี่เขาบอกอ๋อเขาหลง แล้วก็ ขับตามผมมา ด้านหลังอีกทีนะครับ แต่เท่าที่ผมเปิด Google Map นะครับ เส้นทางใน Google Map อ่ะค่อนข้างตรงเลยนะครับ นี่น่าจะใกล้ช่วงสุดท้ายแล้วครับ เป็นคอนกรีตเทใหม่นะแต่มีแค่ทางพอล้อรถวิ่งครับ ชึบ ใกล้แล้วใกล้แล้วแปดร้อยเมตร ครับ อีกแปดร้อยเมตรนะครับเราก็จะถึงยังจุดกางเต็นท์บ่าหลู่โข่กันแล้ว จี พี เอส ค่อนข้างตรงชัดเจนเลยนะครับ คือแนะนำให้เปิด Google Map มานะครับไม่งั้นมีหลงนะครับ ทางเลี้ยวค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ดอยข้างหน้านี้ละมั้งเนี่ยบ่าหลู่โข่เนี่ย ตั้งแต่ที่ขับมานะครับก็มียากมีง่ายสลับกันไปนะครับ นี่คือม่อนบ่าหลู่โข่แล้วครับเนี่ย ทำไมมันป้ายมันน้อยจังเลย น่าจะใช่แล้วครับพี่ ใช่ นี่นะครับป้ายเล็กๆเนี่ยครับบอกว่าม่อนบ่าหลู่โข่นะ แล้วเราก็ถึงกันแล้วนะครับ อ๋อนู่นไงเดินข้างหน้าที่เขาไปกางเต็นท์กัน อืม วันนี้คนไม่ค่อยเยอะนะ ถึงแล้วครับทุกคนม่อนบ่าหลู่โข่ครับ เดี๋ยวเราก็จะเลือกที่กางเต็นท์กันก่อนนะครับ ลานกางเต็นท์บ่าหลู่โข่ครับ ตั้งอยู่ที่ตำบลบ้านทับ อำเภอแม่แจ่ม จังหวัดเชียงใหม่นะครับ ตัวผมเองนะครับ เดินทางลงมาจากดอยอินทนนท์แล้วก็เข้ามายังอำเภอแม่แจ่มครับ แล้วก็มุ่งหน้ามายังบ่าหลู่โข่อีกทีครับ ซึ่งจากแม่แจ่มอะครับมายังบ่าหลู่โข่จะมีระยะทางประมาณ ยี่สิบห้า กิโลเมตร เราก็จะขับรถกันประมาณสักไม่เกิน สอง ชั่วโมงนะครับ ซึ่งก่อนที่ผมจะมาตัวบ่าหลู่โข่เนี่ยครับ ก็ศึกษาข้อมูลกับทาง YouTube ช่องอื่นๆ แล้วก็ในเพจ Facebook ต่างๆนะครับ เขาว่าการเดินทางมาบ่าหลู่โข่ครับ ค่อนข้างจะยากแล้วก็โหดเอาเรื่องเหมือนกันนะ แต่สำหรับตัวผมเองนะครับ ที่วิ่งมาจากอำเภอแม่แจ่มอะครับ มายังบ่าหลู่โข่อะด้วยเส้นทาง ยี่สิบห้า กิโลเมตรครับ สำหรับตัวผมเองนะครับ คิดว่าเป็นทางที่ไม่ได้ยากเท่าไหร่เลยนะครับ ก็เราจะวิ่งผ่านเส้นทางคอนกรีต ทางดิน ทางหิน ทางฝุ่น สลับไปสลับมาครับ ในส่วนของค่าใช้จ่ายในการกางเต็นท์นะครับ ก็จะมีค่าใช้จ่ายหัวละ หนึ่งร้อย บาทนะครับ ในการใช้บริการที่นี่นะครับ จุดบริการห้องน้ำยังไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับ น่าจะมีแค่หนึ่งจุดนะครับ ที่ขึ้นไปใช้บริการกันได้ ตัวผมเองที่มากางอยู่ตรงเนินเขาเวิ้งๆตรงนี้ครับ จะไม่มีห้องน้ำนะครับ ซึ่งการเข้าห้องน้ำครับ เราจะต้องเดินขึ้นไปอีกประมาณสัก สี่ถึงห้าร้อย เมตรนะครับ ในการเข้าห้องน้ำ ผมถึงว่านะครับ ไอ้ตรงที่ผมมากางเต็นท์นะครับ ไม่ค่อยมีคนมากางด้วยสักเท่าไหร่นะครับ เนื่องจากมันไกลห้องน้ำครับ และข้อมูลสำคัญมากเลยนะครับ จุดนี้คือลานกางเต็นท์บ่าหลู่โข่ครับ จะเปิดในช่วงกลางเดือนพฤศจิกาครับ ถึงต้นเดือนมกรานะครับ ก็ต้องรอดูในประกาศของทางเพจบ่าหลู่โข่อีกทีหนึ่งครับ ตอนนี้นะครับ หกโมงครึ่งแล้วนะครับ เริ่มมืดตึบแล้วนะ เดี๋ยวเราไปดูอุณหภูมิกันนะครับว่า หกโมงครึ่งกี่องศานะครับ หกโมงครึ่งนะครับ อุณหภูมิอยู่ที่ สิบเอ็ด จุด ไม่ใช่ สิบเอ็ด ดิ สิบเจ็ดจุดหก องศาครับ บรรยากาศตอนนี้นะครับ ก็เต็นท์อื่นๆนะครับ เขาก็เริ่มก่อกองไฟ ทำอาหารกินกันแล้วนะครับ เดี๋ยวเราแพนไปให้ดูนะครับ ด้านซ้ายเราครับ กับวิวที่เราได้เห็นนะครับ ก็จะนอนดูดอยอินทนนท์กันนะครับ เดี๋ยวเช้ามานะครับ ตรงบริเวณตรงนี้ครับ ก็จะเป็นทะเลหมอกนะ ถ้าเราไม่ผิดพลาดอะไรนะครับ พรุ่งนี้เช้า พื้นที่ตรงนี้แหละครับ ก็จะเป็นพื้นที่ทะเลหมอกนะ นี่ก็เป็นพี่ที่เราเจอระหว่างทางนะครับ ที่ขับมาบ่าหลู่โข่เนี่ย ตอนแรกพี่เขาขับ นำเราไปแล้วนะ แล้วก็มาเจอกันอีกทีตอนช่วง เจ็ดกิโลเมตรสุดท้ายครับ พี่เขาบอกว่าหลง ตอนนี้ครับก็ประมาณหนึ่งทุ่มนะครับ ผมก็มาเตรียมทำกับข้าวกินในคืนนี้นะครับ ตัวกับข้าวที่ผมทำกินในมื้อนี้นะครับ ผมก็ซื้อมาจากด้านล่างนะครับ ซึ่งผม ก็ไม่ได้มีพิธีรีตองหรือว่าในการทำอาหารอะไรมากมายครับ ก็หาทุกสิ่งทุกอย่างที่สามารถมากันลมได้ครับ ซึ่งลมที่ลานกางเต็นท์เนี่ยค่อนข้างแรงเลยนะครับ เพราะว่าเราอยู่ตรงโคกเนินพอดีครับ ลมมันก็จะพัดผ่านช่วงตรงเนี้ย ผมก็ได้ทำการต้มมาม่าครับ แล้วก็ต้มไข่ แล้วก็ต้มตัว น่องไก่สไปซี่ครับ รวมเข้าไปในไอ้นี้ทีเดียวเลยครับ ในหม้อต้มของผมนี่แหละครับ ก็จะเป็นมื้อง่ายๆนะครับ แต่พอทำเสร็จแล้วครับ ก็ถือว่าเป็น ของที่ค่อนข้างกินถูกปากเหมือนกันเนาะ ก็ยำเป็นรวมมั่วๆครับ พอต้มเสร็จแล้วครับ พี่ที่ขับรถมอเตอร์ไซค์มาด้วยกันเมื่อเย็นนะครับ ที่เจอกันระหว่างทาง ซึ่งเราก็กางเต็นท์กันอยู่ใกล้ๆกันนี่แหละครับ พี่เขาก็ชวนไปนั่งด้วยครับ ซึ่งพี่เขากางไม่ได้กางเต็นท์ดิ ผูกเปนอนนะครับ ก็ตรงเนี้ยครับมันจะมีเสาขึ้นมา ก็เป็นจังหวะที่เหมาะเจาะพอดีที่ พี่เขาสามารถผูกเปนอนได้ครับ พี่เขามีชื่อว่าพี่หนุ่มนะครับ ซึ่งเขาก็ทำเพจในการขายเต็นท์ขายอะไรต่างๆนานาเนี่ยแหละครับ เราก็มานั่งคุยกันนะครับ ซึ่งต่างคนก็ต่างมาคนเดียวเนาะ ก็ทำความรู้จักกันแล้วก็ได้สัมพันธมิตรที่ดีเพิ่มขึ้นครับ ได้เพื่อนได้พี่ได้น้องเพิ่มเติมกันไปนะครับ เราก็มานั่งคุยกันสักแป๊บนึงนะครับ พอหลังจากคุยกับพี่หนุ่มเสร็จแล้วครับ น้องที่อยู่เต็นท์ข้างๆถัดไปครับ เขาก็ชวนผมไปนั่งกินจิ้มจุ่มด้วยนะครับ ผมก็ปฏิเสธคนไม่เป็นด้วยนะครับ <laughs> ก็ไปนั่งร่วมวงทำความรู้จักกับน้องเขานะครับ ซึ่งตัวน้องอ่ะเขามาจากตัวจังหวัดเชียงใหม่นะครับ เป็นวันหยุดในช่วงทำงานสัก สองสาม วันเนี่ยแหละครับ เขาก็นัดกันมาเที่ยวที่บ่าหลู่โข่เนี่ยแหละครับ ขับมอเตอร์ไซค์มาเหมือนกันครับ ผมก็ไปร่วมแจมคุยกับเขาสักประมาณสี่ทุ่มกว่าก็กลับมานอนที่เต็นท์กันนะครับ
อยู่เชียงใหม่นี่เราต้องมากินต้มไข่ปลาตลอดเลย ไอ้ทอย
ทอยมาบ่อย
บ้านเราอยู่เชียงใหม่เนาะ
ตอนนี้นะครับหกโมงครึ่งนะครับ พระอาทิตย์กำลังจะขึ้น เราก็ได้กับ หมอกนะครับ ที่ มันอยู่ต่ำนะ ที่ชาวบ้านเขาบอกว่าหมอกอะครับจะลอยขึ้นมาสูงแล้วก็สวยอะครับ จะอยู่ในช่วงกลางเดือนพฤศจิกาถึง อ่า ไม่เกินกลางเดือนธันวานะครับ ช่วงนี้ที่เรามาก็จะเป็นปลายเดือนธันวาครับ หมอกก็เลยจะเป็นสภาพแบบนี้นะครับ ไม่ได้ลอยขึ้นมาสูง ก็จะอยู่ต่ำๆหน่อย ก็ประมาณนี้นะครับ
At twenty-nine and I find myself wondering uh, what did happen to the last ten. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And nineteen was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. Life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing. I sit here looking for an answer. Maybe the biggest question was in the last chapter. You gave me the soul I have today. Without you, I never could have moved away. But now I see what you teach. I do believe I always should have stayed.
และที่เราเห็นนี่ก็เป็นวิวของทะเลหมอกดอยบาลูโคครับ อำเภอแม่แจ่ม จังหวัดเชียงรายนะครับ ตอนนี้ก็เจ็ดโมงครึ่งครับ เดี๋ยวเราก็จะกลับขึ้นไปเก็บเต็นท์แล้วก็เดินทางกลับกันไปยัง อ่า เชียงใหม่นะครับ แล้วก็จะไปนอนกันที่แม่กำปองครับวันนี้
Life lessons come one in a dozen.
ตอนนี้ผมก็ขับมาชาร์จ power bank กับบ้านชาวบ้านที่อยู่ข้างบนนะครับ
In a dozen. The other
เดี๋ยวเช้าค่อยมาเอาทีเดียวครับ คือตอนขับมา <laughs> ตอนคืนอะทางโคตรโหดอะ ตอนกลางวันว่าโหดแล้วกลางคืนขับยากกว่านะครับ เดี๋ยวเราก็จะกลับไปยังจุดกางเต็นท์ของเราต่อนะครับ
Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you.
Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. You. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours.